สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการตั้งระดับน้ำในหม้อน้ำชักโครกกัน ลักษณะของชุดน้ำเข้าหม้อน้ำชักโครกในระบบของลูกลอย และมีก้านลูกลอยเป็นพลาสติก และมีข้อพับอย่างในคลิปนี้ จะมีวิธีการปรับตั้งระดับน้ำในหม้อน้ำ2จุดด้วยกัน จุดแรกก็คือการปรับตั้งความยาวของตัวสกรูที่กดลงบนก้านวาล์วน้ำเข้า ถ้าเราปรับตั้งสกรูโดยการขันสกรูในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ตัวสกรูจะยื่นลงไปกดแกนวาล์วน้ำเข้ามากขึ้น ตัวลูกลอยก็จะมีระยะการยกตัวของมันน้อยลง ระดับน้ำในหม้อน้ำชักโครกก็จะอยู่ต่ำ พอเราคลายสกรูในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เหตุการณ์ก็จะกลับเป็นตรงกันข้ามนั่นก็คือ ตัวสกรูมีระยะการกดลงไปที่แกนวาล์วน้ำเข้าสั้นลง ลูกลอยก็จะมีระยะการยกตัวที่มากขึ้น และระดับน้ำในชักโครกก็จะสูงขึ้นนั่นเอง แต่ลูกลอยในรุ่นนี้เรายังสามารถปรับตั้งที่ข้อพับของลูกลอยได้อีก ถ้าเราหักพับให้ลูกลอยอยู่ต่ำๆระดับน้ำในหม้อน้ำก็จะต่ำลงด้วยเช่นกันนั่นเอง